ฮ่าจ้ะไปออกมาเนาะ งามงามทางในแจ้ง สดใส มาเบิ่งทางพี่กัน ทางพี่ก็แล้วแล้วเหลือแต่รอบสอง ยังรอบสองพุ่นนะ ออกไอออกสีคามคาม ออกสีคาม มันสิบ่อันนี้เพิ่นหากะลำแรกงับเข้าดูละงับประตูเข้าดู อืมแต่ด้านในนะมันสิเป็นสี สบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคนพ้อกันคือเก่าคือเดิม ลงสีแท้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นว่าสีฟ้าอันเป็นสีคำๆ ถ้าซารอบสองก็อาจสิออกเป็นสีกลม น้อยรถเป็นสีกลมพี่น้องเอ้ย
สีคมพี่นี่สีคม
สีกลมกับสีข้ามเด้ คนไทยเพิ่นมักเอิ้นสีกลมบ้านเฮาเอิ้นสีน้ำข้ามเด้ แม่นแล้ววะหันทารอบสองมันสิออกดำกว่านี้เนาะ
เข้มกว่านี้
แม่นมันสิเข้มกว่านี้ พาไปเบิ่ง
เบิ่งตัวสังเกตตัวเอาแปรงทานะ
แม่นตัวแปลงท่านี่นี่เด้
ดำจริง
อ่าเด้ รอบสองนะสิสีซ้ำซ้ำตัวเทิงนั่น สีซ้ำตัวเทิงที่ว่าเพิ่นทาเอาแปรงทาเทิงนั่น นี่รอบแรก เบิ่งสิย่างเข้าไปเบิ่งบ่ยอดก็ยังคือหลังอ้าๆอยู่ในพู้ เบิ่งใกล้เที่ยงแล้วบ่ เที่ยงแล้วได แล้วล่ะบ่เจ้าทางใน ฮะ รอบแรกอะได โอ้โธ่พี่น้องบ่ยอดเราเฮ็ดล่ะ รอบในเราเข้ามามื้อนี้จ้วเลย ใส่จ้วงเลย อืม คัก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  โอ้เบิ่งเบิ่ง อืม แจ่มแจ่มแจ่มอันนี้ อ่ะรอบแรกพี่น้องยังอีกรอบสองเพิ่นว่า เบิ่งสิเปิดมันจังหน่อย อืม ทางในห้องแล้วเบิดแล้วบ่ โอ้ โต คักคักคักเด้อวันนี้ทางในนี่แจ้งสว่างในตาพี่น้องเอ้ย ฮ่าจ้ะไปออกมาเนาะ งามงามทางในแจ้ง สดใส มาเบิ่งทางพี่กัน ทางพี่ก็แล้วแล้วเหลือแต่รอบสอง ยังรอบสองคนนะ อืมอืมอืมทาง ทางพี่ก็แล้วเห็นปะ อืมอืม อ่ะโอ้ยังทางบ่ยอด พอดีแล้วอันนี้นะกินข้าวบ่โอ้ยังบ่นี่บ่ โอ้ยังบ่เดียวแล้วว่ากินข้าวแล้วมาอีกรอบสอง อืม กันเนาะผู้ออกด้านนอก ให้มันเสียงส่องเบิ่งแสงสว่างมันงามได้อยู่ใน
เด้อสี
เอาเลยเอาเลย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนี่ย มาฮอดเก้าโมง แล้วเพิ่นก็ต้องเก็บตามมุมตามเจเด้
เก็บเบิดแล้วบอกแก้วก็ได้น้ำไม้
อืม แล้วเพิ่น
น้ำไม้เบิด
อ่าแล้วเพิ่นก็เซ็ตบล็อกแก้วให้อีก อืม อ่ะเดือ เดือดื้อหน่อยยัง ไปลงไปเบิ่งทางลมก่อนมานี่ เบิ่งสีสันก่อน อืม ไป ไปงามบ่ ฮะ ใช้น้ำฝนเด้
มางามเพื่อกัน
เออเบิ่งดู
มางามเพื่อกันนี่เด้อ
เออเดี๋ยวพี่น้อง
งามหลายๆคน
เอาเอา วันนี้เพิ่นสิเอาเอวมันมากันอีกวันนี้ ฮะ งามงามมาพี่น้องเอ้ยบาดนี้สีบุ้ย
มาแม่ท้องใส
ที่แม่นเข้ากันคักอุ้มทุ่มมามา โดยสบายดีมาเด้อกินข้าวเด้อบอกคำโดยสบายดี ไปกินข้าว เอา
กินจับเลย
บ่กินแล้วจับกล้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวเอาบ่ได้ใส่น้ำวะอันนี้บ่ใส่บ่
ใส่ก็ใส่แล้วแหละเป็นหยัง
บ่ จะได้ว่ายอดว่านอยากจะกินต้มปลาว่าซั่น มาเลยแม่บ่คำ มาเด้อกินข้าวเด้อทางนั้นเด้อ เอ้าไผกินข้าว ตัวกินข้าวแล้วบ่
เออกินแล้ว
อืมเดี๋ยวพ่อจะติดข้าวเบา
กินแต่เช้า
ฮะมาเด้อกินน้ำกันคนเอ้ย
มาท้องใสท้องใส มามา
เบิ่งซีมันก่อนบาดนี่บ่บ่กินดอกซีมเอา
มาก็บ่กินดอกซิมซื่อ
อืมบ่กินชิม อืมอืม ฮะมันคือน้ำกัน ทั้ง ส้มมะนาวทั้งส้มมะกอกพี่น้องเอ้ย อืม
เออมาเด้อมาเด้อ
มันผสมมะขามใส่อีกน้ำเนาะ
เขาเด้อ
มัน ต้มมันใช่ส้มมะขาม กินได้บ่บ่คำ อ่าแม่ อืมเอาเลยเบิดเลยเบิดเลยแล้วข่อยเฮ็ด อืม ทิบปากกินหยังก็บ่เผ็ด
เอาบ่วงมาให้ด้วยนะคะอันนั้น
บอกละเอาเมียน
อืม
พอแล้ว ฮะหาอะไรอ่ะ
ไปเด้อ
เฮ็ดหยังกินนี่คืองอมๆเนี่ย
เห็นคือยิน
ดิน
ดินกินดิน
ดินปูน
อืม
เห็นดูมือของดีกายของดี
มีหยังทางใส่
ที่เขาวะ
ลูกข่าวมันเป็นหยัง
เอาลงหลุมเหรอ
ช่วยสอบ
หาไม่หลงฮะ
อืมลืม เอามันยังอิ่มเลยนะ ฮะ โหเรามีแนวหานะนี่ อืมหาแนวง่างหัว
หาเดี๋ยวมามั่งหัว
อืมหายากปานนั้นบ่บาดนี้ แม่นแล้ว มันต้องมีจานห้องของไผของมันเวลากินข้าว
บ้านบ้านมาคำก็ล้นใช้ได้เลย
อืม ยาบ่ยาอะไรแล้ววะ คันแม่นแล้วยาเลยเรา หมอท่วงแล้ว
อืม เหมือนคนมักหยอกนะ <laughs> มันว่าสิยายาอี
<laughs> บ่อิ่ม อ่าข่อยบ่อิ่มก็บ่ได้ยาบัดนี้
ไปเห็นงานอยู่ปักเทคนในบ้านนี่แหละไปนำกัน มันบ่เต็มแน่ข่าววันน้อย อืมแต่ละมันก็อิ่มเลยหันอันนี้หันมันกินบ่ได้แล้ว
อืม อิ่มแซ่บ
<laughs> อ้าวอะไร
อืมเต็มที่แล้วเฮ้ยเนาะ
เออยันยันบ่อิ่มแน่เขาหน่อย
อืมข่อยบ่
เห็นยองก่อน
บ่ได้แล้วข่อย อิ่มแต่เฮาหมู่บ่อิ่มเนาะ
บ่ยอมมันเล่นซื่อๆไปเอากันเลยเพิ่นว่ากินน่ะกินน่ะกินเด้อจ้ะเพิ่นกินข้าวบ่ได้เพิ่นว่า
อืม บัดเราไปนั่งไห้ผู้เดียวให้เจ้าสิหนาว
นั่งไงใครเด้อถือมีดถือผ้ามาที่ไหน
งามอยู่ว่าสีนี่สงสัย หืม
โอ้ยงาม
งามบ่
งาม
อืมงามบ่ คันบ่งามแต่สิให้ชื่อมาทาใหม่
ไปรีบออกกันนะเดี๋ยว
<laughs> อืม น้ำชดบ่มีแล้วเบิดแต่นั้น ฮะบัดเมียลงลุ่มไปเอาอยู่พุ่นบาดนี่นะ
ลืม
เมียทิพข่าวลงลุ่ม
บอกให้เขาเอาลงลงมาให้เขาเอาหนัง
มันมีลืมนะเนี่ยเป็นที่ว่านี่ก็ต้อง
คันชีบ่งามชื่อมาทาใหม่เด้อว่ะ เวียดบอกคันมันทาใหม่แล้วยังบ่งามให้ทุบทิ่ม เฮ็ดใหม่ว่ะ ว่างามแล้วนี่ก็ งามไผงามมันเนาะ งามรู้สีฟ้าโชคชัยเขาได้หมักสีฟ้า อ่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเบรกก่อนกินข้าวกัน อ่ะพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ท้องใสคนเดียวงับงับอยู่กินมันเบิดเด้อ
โดย
แซ่บอยู่บ่
แต่
แซ่บ
โดย
ระวังปลากับหนูตัวได้แซ่บ
ก็
ฮะ
แข่งกันนะ
แซ่บคือกัน
โดย
อ่ะยังเลย อืม พี่ฝนลุกไหมพี่ลูกฝน อ่ะพี่น้องเอ้ยอืมทางน้องฝนกินข้าวกินน้ำอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย อืมเป็นจังไดอีหล่ะสีนี่ให้เจ้าเว้าออกมาจากใจเบิ่งเด้อเจ้ามักอยู่บ่
มักอยู่
มักอยู่ เว้าอีหลีได้
โดย
บ่แม่นว่าโอ้คือนั่นแท้นะ
บ่
งามอยู่แม่นบ่
งามอยู่มันก็งามอยู่
อืม อืม เพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นสีฟ้าเด้พี่น้องมันออกไอ้ออกสีคล้ำๆออกสีคล้ำ มันสิบ่แม่นอันนี้เพิ่นหากะลำแรกงับเข้าดูล่ะงับประตูเข้าดู อืมแต่ด้านในน่ะมันสิเป็นสี เขียวอ่อนๆนี่ อันนี้มันเป็นตัดอันนี้เงาอันนี้มันก็เลย นี่แหละ งามเดี๋ยวพี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่ม หาก็ได้ชั่วโมงหนึ่งต้องใช้กินข้าว หาก็ได้ชั่วโมงหนึ่งยังบ่ยาอยู่
เฮิน เฮิน
อ่ะพี่น้องเอ้ยนี่แหละเบิ่งเบิ่งสิลำเบิ่งไกลๆ บ่คำจะว่างามอยู่บ่สีเฮือนนี่ งามอยู่บ่ หากะลำแรก ลำแรก เลยคันว่าถ้ารอบสองมันก็สิออกแบบเทิงประตูหั่นเด้ มันก็สิเข้มๆกว่านี้จักหน่อยโดย อ่ะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืม อ่าตัวเหี่ยวไหลรั่วไหลร่วงหนูหินน้อย
ถูเด้อลูกถูเด้อถูเด้อถ
ทุแล้วลูก ทุก่อนทูุนะ <laughs> อ่าได้สิช่วยคำงามแท้น่ะเช้าไข่แล้วบ่บ่อี
เชื่อ เช้าแล้วนั่นแหละเนาะ
เช้าไข่แล้วบ่ หืม
จบเด้อจบเด้อ
แม่ตู้ งามอยู่บ่สีเฮือนนี่ งาม ถามเท่าไรก็บ่ได้ผิดหวังถามแม่ตู้นี่งามสิเลย งามแล้วอืมงามแล้วเราอะ
ไปใช้น่ะ หึ
อ่ะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยอืม อ่ะนี่ อันนี้เพิ่นหากะลงอ่าแต่ว่าทางในน่ะใกล้แล้วแล้วรอบแรกเนาะ อ่าเดี๋ยวทางสบุญก็ อ่าสิมีเวียกออกไปก่อนพี่น้องเอ้ย ทางเฮาก็ได้ โอ้ไปได้ฝนได้ระวังลูกล้มใช่ได้ค่ะฮ้อยหนูหิน
เด้อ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 อีละ
อ๋อเราจะขึ้นเฮือนงามเฮ้ย
โห
ว่าเจ้าจะขึ้นเฮือนงามบ่ โอ้โธ่ ตกเจ็บได้ฝนเอ้ย
ใช้
ปุยปะย่างมาเบิ่งทางพี่
มาเพียนลูก
อ้า
อ่ะไปอยู่นำแม่
พี่น้องเอ้ยเอาเอา เออเฮือนซานลานแป้น
หันได้ไกลหน่อยไกลหน่อยเฮาไกลหน่อย
อืมนี่นะอืม อืมนี่นี่ ถ้าเบิ่งบัดเพิ่นทานอีกพุ่นแหละพี่น้องอืม อืมสีประตูนี่เนาะ แจ่มมาดีรอ อ่ะพี่น้องเอ้ย ย่างมาพี่ แห้งไอ้ตัวนี่แล้วจังแกะไม้อันนี้ออก อืม อ่ะ คักคักคักแล้วอันนี้ก็แข็งแล้วนี่ จังให้ท้องใสมาหาแกะไม้ไปเมี้ยนมาเลย
โดย
อ่า เดี๋ยว <sighs> อืม อ่ะจังใดก็ ทางเฮากับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อัปเดตให้เบิ่งเทื่อละเล็กละน้อย อ่าทาสีแล้ว นี่เบิ่งทางนี้เพิ่นทาลำแรกมันก็ออกสีฟ้า พอทาลำสองมันก็สิออกสีคล้ำๆสีกลมมันเด้บอนเงาหั่นนี่ ยันว่ายันว่าเจ้าคิดติโอ้ข้อยบ่มักสีนี้เด้
บ่
บ่ติ
ขนาดไว้ทาซีโร่ก็ยังว่าอันนี้โอเคแล้ว
แต่ทาสีขาวยังงามแล้ว
โดย
<laughs> แต่ทาสีขาวก็ยังงามแล้วนะฝนว่า เอายืนอยู่นี่ซะคันมันงามสิให้เบิ่งนี่คนกับเพื่อนมันเข้ากันอยู่บ่ เออหั่นเด้ อ่ะงามอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็พูดแหละให้เพิ่นทาแล้วทาทั่วก่อนมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่ อ่าแต่ทางเฮาก็หาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มตอนนี้ทางเพิ่นก็พักผ่อนอยู่ อืม พักผ่อนหย่อนกายพักผ่อนมีเหือมีแฮงเลยจังเฮ็ดต่อว่าซั่นอืม มีแต่หาอ่า ล้างออกปัดออกบ่ได้ขี้ฝุ่นขี้ดิน
โดย
ว่านี่เพิ่นนี่เทกันเปื้อนคักเด้เฮือนเจ้าได้เทกันเปื้อนพร้อม ถือว่าโอเคเด้นี่ อ่าเอาเบิ่งลำเบิ่งไกลๆกัน อืมโพดดอกนี่เบิ่งนี่ ฝน
หนาวจะซื้อ
ฮะช็อตเดี๋ยวมันวัดซะ
รอสุดตลอดรอเมียมามาเก็บ
อื ม เจ้าล้างรถข่อยอยากเห็นเจ้าล้างถ้วย ข่อยถ่ายคลิปอยู่เจ้าไปล้างเลย
ล้างสะอาดดอก
สะอาดต้องซ่อมเอาอืม
เธอ
เอาไว้อันนี้
ล้างบ่สะอาดเขาเอิ้นว่าคนขี้คร้าน
อืม
โอ้หลายหัวมันใหญ่
อืม หืม เคยอยู่บ่ล้างถ้วยกินข้าวแล้วนี่ บ่ฝน
เคย
เคยอืม
เคย
อืมโอ้ลำอะไรลูกสาวไปเอาลูกสาวนี่ อ่า เอาเมียนผ้าขาวผ้าน้ำซะเดี๋ยวแม่สิอัปเดตไปเรื่อยๆของแม่
โดย โดย
อ่าพี่น้องกินข้าวกับต้มปลามานี่แซวท้องใสอืม เอาเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งให้คักๆเด้อเนาะ อ่า อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วยับหมอจอจันกันเข้ามาอีกประมาณสองมื้อพี่น้อง ได้ อ่าสำเร็จแน่นอน สองมื้อ ภายในก็เหลืออีกรอบหนึ่ง ทางสบุญก็ สิไป ออกไปธุระก่อนจักหน่อยจังกลับเข้ามาอีก นี่แหละ ป้าเดี๋ยวสบุญสิขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจทุกคนทุกกำลังใจ ขอมกขอบใจหลายๆที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ อ่าลำเบิ่งไกลๆก่อนพี่น้องเอ้ย มันยังบ่ทันได้แห้ง อืม อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ได้ขอบมกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณทั้งเอื้อยทั้งอ้ายที่ไว้วางใจ อ่าใกล้สิสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะใกล้สิได้ปิดจ็อบแล้วปิดจ็อบรอบสุดท้ายอืม ระหว่างทาสีแล้วก็ ติดกะโหลเข้าบ้านเนาะเทกันเปื้อน จบงานนี้ก็แม่นปิดจ็อบพี่น้องเอ้ยปิดจ็อบครั้งสุดท้ายแล้วบาดนี้ เรื่องต่อเติมเฮือนของเฮือนครัวก็ปล่อยให้ไปตามอนาคตเนาะที่สาวบุญเว้ามื้อนั้นสาวบุญก็เว้าไปอ่าคนเดียวสาวบุญดอกทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ยังบ่ได้ว่าหยังเนาะมีแต่ให้ติดตามไปนำกัน อืมได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเฮือนหลังหนึ่งบ่แม่นเบิดเงินน้อยๆเนาะ เบิดเป็นแสนสองแสนอืม จั่งใดก็ขอบมกขอบใจเด้อเนาะเบิดสุขุสุคน ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่ สำบายดี